ล่าสุดล่าสุดขออนุญาตนิดนึง
ครับผม
พี่เปิ้ลส่งข้อมูลมาล่าสุดคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ให้สัมภาษณ์นะครับบอกถึงเรื่องของความช่วยเหลือสี่ลูกเรือประมงไทยที่ถูกจับกุมตอนนี้ทัพเรือเมียนมา โดยเหตุเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ พิพาทแล้วก็เกิดจาก กองทัพเมียนมานะตอนนี้ได้มีการเชิญอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเชิญเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยมาพบเพื่อแสดงความห่วงกังวลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ขอให้ช่วยปล่อย เรือไทยและลูกเรือไทยที่อยู่ในการควบคุมของทางการเมียนมาสี่คนโดยเร็ว ระหว่างนี้ขอให้หน่วยงานไทยได้เข้าเยี่ยมเรือไทยลูกเรือไทยทั้งสี่คนนะครับซึ่งเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยก็ได้แสดงความเสียใจที่มีคนไทยเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้และรับที่จะไปติดตามเรื่องนี้ให้มีความคืบหน้าโดยเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งกำลังเดินทางไปพบกับปลัดกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาที่เนปิดอร์เพื่อหยิบยกเรื่องเดียวกันด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่ารัฐบาลจะดูแลเรื่องนี้อย่างดีที่สุดจะให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพของประชาชนชาวไทยและจะทำทุกวิถีทางในทุกระดับทุกช่องทางนำลูกเรือ
กลับมาให้ได้
ไทยทั้งสี่คนกลับมา
นะฮะ
นี่